กลับมาสู่รายการมูไนท์นะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะนักแสดงแล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะบูชาเศียรพ่อแก่นะครับเพราะท่านเนี่ยนะครับเป็นครูสายศิลปะนะฮะซึ่งทุกคนที่ทำงานในแวดวงศิลปะบันเทิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะผ่านพิธีการครอบครูนะครับ
อื ม
โดยพราหมณ์นะฮะที่ทำพิธีเนี่ยจะนำเศียรพ่อแก่มาครอบที่ศีรษะนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลรวมถึงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับให้พ้นจากคุณไสยแล้วก็มนต์ดำ
เชื่อไหมฮะมีซุปตาอยู่ท่านหนึ่งเขาบูชาเศียรพ่อแก่มาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะอะไรคุณรู้ไหมฮะเพราะเขาสืบเชื้อสายมาจากลิเก
ครับ อืม
เชื่อไหมว่าพ่อแก่เนี่ยช่วยคุ้มครองให้เขาเนี่ยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุรอดตายเอาง่ายๆ
ฮะ
และที่สำคัญเนี่ย พ่อแก่ยังช่วยไล่คนไม่ดีออกจากชีวิตเขาอุ้ยเหมือนหลอกด่าตัวเองยังไงก็ไม่รู้เพราะคุณเนี่ยมีโอกาสร่วมงานพิธีกรกับเขาหลายต่อหลายรายการแต่คุณกระเด็นออกหมดเลยเพราะคุณเป็นคนชั่วไง
จริงเหรอฮะ ออกคุณบอกผมเป็นคนไม่ดีผมก็เลยต้องหลุดออกจากชีวิตเขา
ถูก พ่อแก่นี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 ่พ่อแก่ก็เลยขับไล่คุณออกจากชีวิตเขา
รวมถึงคุณด้วยหรือเปล่า
เพราะเราก็เคยทำพิธีกรกับเขาทั้งคู่
ถูกต้องนะฮะเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะฮะเราจะมามูกับเขานะครับกับคุณโกติเจริญพรอ่อนละไม้ครับ
อ่ะ
ของดีทีเด็ด
เอาละครับตอนนี้คุณโกตินั่งอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ต้องถามคุณโกติอย่างนี้ในวงการบันเทิงของเราเนี่ยล่ำลือกันมากว่าพ่อแก่นะครับที่คุณโกตินับถืออยู่แล้วก็บูชาอยู่เนี่ยนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากๆคุณไม่ได้เศียรพ่อแก่เศียรนี้มาจากไหนครับ
ครับ ได้มาตอนเอ่อเล่นลิเกครับที่จังหวัดนครสวรรค์แต่จริงๆแล้วก็บอกก่อนว่าหนูเนี่ยรู้สึกว่าผูกพันกับพ่อแก่มาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
อืม
อืม
เล่นลิเกครั้งแรกตอนอายุเจ็ดขวบแล้วก็เวลาทำพิธีอะไรเงี้ยเราก็จะไหว้ไหว้ไหว้ก่อนลิเกเล่นแล้วก็ไหว้ไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออชีวิตหนึ่งถ้าสมมติว่าเราได้มีเศียรพ่อแก่เป็นของตัวเองก็คงจะดีเนาะ
อืม แล้วทำไมถึงได้ไปขอขอขอเศียรนี้มา
อืม
ไปขอเศียรนี้มาคือที่เขาทำพิธีที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าอยากมีเป็นของตัวเองหนูก็เดินเข้าไปขอพ่อพราหมณ์บอกว่าพ่อหนูอยากได้เศียรพ่อแก่
อืม
ไปบูชาที่บ้านสักเศียรหนึ่ง
นี่กี่ปีมาแล้วฮะเนี่ย
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบโอ้โหยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
อยู่กับหนูเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าอยู่ที่เขา
อยู่กับคนอื่นอีกนานแค่ไหน
มาอีกกี่ปีอืม
เคยได้ยินว่าพ่อแก่เนี่ยเศียรพ่อแก่เนี่ย เวลาจะมาเป็นของใครเนี่ยท่านจะเป็นคนเลือกเจ้าของเอง
เป็นคนเลือกเจ้าของอันนี้เป็นเรื่องแปลกนะลิเกเนี่ยลองดูว่า เวลามองพ่อแก่ที่อยู่หลังโรงลิเกเนี่ยแล้วอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าโปลิเกหรือว่าเจ้าของคณะเนี่ยลองดูว่าคนไหนหน้าเหมือนพ่อแก่คนนั้นใช่
เออ
ฮะ เดี๋ยวก่อนคุณจะบอกว่าเสียงนี้คล้ายๆคุณ
คือสังเกตว่าตอนแรกตอนแรกมาก็มีดั้งนะดั้งโด่งๆเดี๋ยวนี้ดั้งหายไปไหนไม่รู้พ่อ
เออจริงๆ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหนูเนี่ยสรงน้ำพ่อแก่สรงน้ำพระทุกปีตอนสงกรานต์ทีนี้ลูกหลานเหลนโหลนเวลาสงก็สงโดนหูพ่อมั่งโดนตรงหน้าผากพ่อบ้างทีนี้ก็จางพอเริ่มจางจางจางแล้วแบบว่าตาเนี่ยละลายเหมือนเหมือนตาพ่อเหลือข้างเดียว
อืม อืม
แล้วก็หนูก็แบบก่อนออกจากบ้านนะพ่อไปทำงานนะพ่อนะไปทำงานกันนะดูแลปกปักรักษาคนในบ้านด้วยนะพ่อนะพ่อไปทำงานกับหนูไปก็จะชวนพ่อไปทำงานทุกวัน
ฮะ อืม
นะครับก็ มีหนูทำบุญบ้านนะครับแล้วก็ญาติทางฝั่งไหนก็ไม่รู้ญาติแบบไกลๆอ่ะมาถึงแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อ่าอ่าอ่า
มาถึงก็หลังจากพระสวดอะไรข้าแล้วก็ ร้อง
ฮะ
แล้วก็ล้มลงไป
ทำไมอ่ะ
พอพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทักเราหมดเลย อ่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยชวนพ่อไปทำงานเลยนะ เออแล้วก็ โอ๊ย
คือเมื่อก่อนก่อนออกจากบ้านจะไปทำงานจะต้องบอกพ่อไปทำงาน
พ่อไปทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งไม่
เหมือนเราลืมอ่ะเราไม่ได้ชวนเราไม่ได้อะไรเงี้ย หมากพลูน่ะถวายบ้างอย่าอย่าให้แม่ถวายอย่างเดียว
คือโก๊ะต้องเป็นคนถวายเอง
อ่าพ่อน่ะเขาอยากกินจากมึงแล้วก็อะไรวะ
อืม
แล้วก็แล้วก็อึ้งดอกหนึ่งอึ้งมาแล้วดอกสองอึ้งมาแล้ว
มีดอกสามอีกเหรอ
เออแล้วบอกว่ามึงบอกให้เขาดูแลแม่มึงอ่ะปกปักรักษาแม่มึงเขามองไม่เห็นนะเขาจะดูยังไง โอ้โห
เขามองไม่เห็นหมายถึง
ตาตาพ่อ
ตาที่คุณบอกว่าละลายละลายไว้เนี่ยนะ
ใช่ หนูก็ อุ้ย หนูก็เลยบอก ครับพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปทำให้ก็เลยพาพ่อไปไปที่คนที่รู้จักในกรมศิลปากรแล้วก็ให้เขาเขาวาดวาดตาวาดหน้าให้พ่อใ
แล้วก็ตก
อ๋
ช่ครับ
โกะตั้งแต่ต้องถามโกะอย่างนี้
อ
คุณเชื่อว่าพ่อแก่องค์นี้ที่อยู่คู่บุญกับคุณมาเรื่อยๆทำให้เป็นโกะตีวันนี้ที่ดังเป็นซุปตาของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่คุณคิดว่าพ่อแก่เนี่ยมาอยู่กับคุณละ
หนูเป็นลูกพ่อแก่แล้วเวลาไปไปที่ไหนตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาแม่เขาไปดูดวงไปดูอะไรเงี้ย ก็จะมีคนทักตลอดว่าเออลูกเราเนี่ยเกิดมาพร้อมพ่อแก่ดูแลนะ
อืม
แล้วเวลาหนูดูหมอเขาก็จะมักจะพูดว่า
อืม
เออเราโชคดีนะมีผู้ใหญ่คุ้มครอง
อืม
มีคนแก่คุ้มครองตั้งแต่เด็ก
อืม
เป็นฤาษีตาไฟ
อืม
ครับ
อืมเออ
ตั้งแต่ได้ได้พ่อแก่องค์นี้มาเมื่อยี่สิบปีมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรเกิดขึ้นกับโกะบ้าง
เออหนึ่งหนูรอดตายเพราะหนูอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหนูเชื่อว่าหนูรอดตายเพราะพ่อหลายหลายครั้งสองครั้งที่จะจะเลยนะครับผมแล้วก็อีกสองครั้งที่หนูเคยบอกกับพ่อบอกพ่อหนูเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจคนง่าย
อ่าฮะ อ่า อ่า
ถ้าใครไม่ดีเนี่ยพ่อช่วยดูให้หนูด้วยนะอย่าให้มันอยู่กับหนู
อืม หันไปมองข้างๆคุณ
ให้มัน
ไม่ใช่ฉันยังเคยทำพิธีกรกับโกะแล้วฉันก็อยู่ยาวๆแต่บางคนเนี่ยมันทำพิธีกรมาหลายรายการแล้วมันก็ไม่อยู่
ไม่เกี่ยวอันนั้นอันนั้นเกี่ยวกับเจ้าของรายการเกี่ยวกับพวกแกหนูที่ไหนล่ะ
อ๋อเหรอ
คือมีสองเหตุการณ์ที่หนูรู้สึกว่าพ่อเหมือนกับ
เออ
สแกนคนไม่ดีให้กับเรา
คือยังไงฮะ
ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่า ตอนนั้นเข้ามากรุงเทพเป็นเช่าบ้านเดี่ยวแล้วก็เป็นแบบว่ามีมีมีคนใช้
อืม
นะครับผมแล้วก็มีผู้มีผู้จัดการพี่หมีถ้าใครรู้จักพี่หมีรู้จักไหมอ่า
พี่หมีเออพี่
รู้จักเลยที่มีรู้จัก
พี่หมีเนี่ยคือเขามีเด็ก ไม่ใช่เมียคนปัจจุบันนะ
เออเออเออ
เด็ก
อืม
แล้วแบบว่ามาหาที่บ้าน
อ่าฮะ
มาหาที่บ้านคือประตูประตูหน้าบ้านหนูไม่ค่อยปิดเมื่อก่อนเนี้ยแต่จะล็อกในบ้าน
อืม อืม
ล็อกเป็นประตูลูกกรงเหล็กดัดอ่ะก็ล็อก เข้ามาเขาเดินเข้ามาในบ้านเดินเข้ามาเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เดินมาส่อง มาส่องประตูอันนี้เขาเล่าให้หนูฟังนะแล้วก็เขาก็บอกว่าก็มีคนแก่
อ่า
เป็นผู้ชายมาเปิดประตูให้
ฮะ
แต่งชุดขาวแก่เลย มาเปิดประตูให้แล้วก็บอกว่าอย่าเปิดไฟนะอย่าเปิดแอร์นะอย่าเปิดโทรทัศน์ไม่ต้องไปทำอะไรบ้านเขาเลยนะ
คือพูดด้วย
อ่าพูดด้วยอ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามา
อืม
แล้วคนแก่คนนั้นนะก็เดินหายเข้าไปในห้องครัว ไอ้ที่หนูตกใจคือ กุญแจเนี่ยมันมีแค่ของคนใช้
อืม
อืม
เขาออกไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยเขากลับมาทีหลังหนูแต่
เออ
อืม
หนูเนี่ยกลับมาก่อนหนูมีกุญแจบ้าน ก็กุญแจหน้าบ้านล็อกอยู่
อ่า
ทางเข้าบ้านทางเข้าทางเดียวอ่ะ
คือคุณโก้เปิด
หนูไขกุญแจเข้าไปเนี่ย
เฮ้ย
แล้วเปิดมาหุ้ย
คือผู้หญิงคนนี้อยู่ข้างใน
เอ้า แล้วมาไงอ่ะคือเรารู้จักเขาเราเรารู้จักเขาดีเข้ามาได้ไงอ่ะ
เข้ามาได้ยังไง
เอาก็ลุงมาเปิดให้ ลุงไหนวะ บ้านกูไม่มีลุงนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคืออันเนี้ยอันเนี้ยช็อกกับหนูมากคือกุญแจบ้านมันมีแค่
อืม
สองดอก
คนใช้กับคนของหนูแล้วหนูมาหนูก็ยังขายขายขายกุญแจเข้าบ้านอ่ะ
อืม
ไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่น่าจะเป็นไปได้
ก็ใช่ไง
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่คุณคิดว่าพ่อแก่อยู่กับคุณแน่นอน
อ่าหนูเชื่อว่าพวกแกคือดูแลบ้านให้
อ่า อ่าเหตุการณ์ครั้งที่สองเห็นบอกมีเหตุการณ์ครั้งที่สองอีก
เหตุการณ์ที่สองนี่คือเหมือนกับ
ไล่เขาไม่เดียวจากบ้าน
เอ่อคนคนใช้สองคนนี่แหละหนูไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับมีอยู่คนนึง
อืม
คือเขาก็เหมือนกับว่า พอไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปบ่อยแล้วก็รู้จักสนิทกับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็พาวินมอเตอร์ไซค์เข้ามา มีอะไรกันในบ้าน
โอ
อ้ืม
หนูไม่รู้หรอกเหตุการณ์นี้หนูไม่รู้หรอก
อ่า
ก็นอนนอนอยู่คือเวลาผ่านไปประมาณวันหนึ่งมั้ง วันหนึ่งหรือคืนวันนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ได้นะหนูก็นอนนอนดูทีวีอยู่ คนใช้ก็อ้ากรีด
อืม
กรีดแล้วก็มาเคาะห้องหนูน้องน้องน้องหนูก็เปิดมีมีอะไรพี่ ผีหลอกพี่
ฮะ
บอกบ้าบ้านเราไม่ไม่เคยมีผีนะพี่มันจะมาใครจะมาหลอกไม่มี
อืมอืม
อืม
มันเป็นยังไงเราก็เล่าให้ฟังไหนเล่าให้ฟังนี่เป็นยังไง ก็พี่นอนอยู่ แล้วเหมือนว่ามันหลับหลับตื่นตื่นแล้วพี่เหมือนมีคนมาเหมือนหายใจรดหน้าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืมอืม
หายใจรดหน้าฮืดฮืดอย่างเงี้ย พอลืมตาขึ้นมา คือมีแต่หัวแล้วมีลายกระหนกเต็มหน้าเลย
เฮ้ย
อ่าเขาพูดกับหนูอย่างงี้หนูก็เลยบอกว่าพี่ทำอะไรไม่ดีในบ้านหรือเปล่าหนูก็ถามอันดับแรกเลย
อืม
เปล่านะพี่ไม่ได้ทำอะไร พี่ทำอะไรไม่ดีในบ้านหรือเปล่า
ก็ถามย้ำอีก
อ่าเปล่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมอะน้อง หนูก็จูงมือเข้าไปในห้องพระแบบนี้ใช่ไหม
อืม
โอ้โหแบบกรี๊ดล้มทั้งยืนอะ ไอ้แบบกรี๊ดกรี๊ดล้มเลยแล้วก็ลาออกออกวันนั้นเลยออกคืนนั้นด้วย
ที่เขาเห็นนี่คือเป็นพ่อแก่
ใช่หนูเชื่อว่าอย่างนั้น
โกติยังเชื่ออีกว่าเพราะพ่อแก่องค์นี้แหละ ที่ทำให้คุณรอดตายมาหลายต่อหลายครั้ง
หลายครั้งพี่หลายครั้ง
กลับมาสู่รายการมูไนท์นะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะนักแสดงแล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะบูชาเศียรพ่อแก่นะครับเพราะท่านเนี่ยนะครับเป็นครูสายศิลปะนะฮะซึ่งทุกคนที่ทำงานในแวดวงศิลปะบันเทิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะผ่านพิธีการครอบครูนะครับโดยพราหมณ์นะฮะที่ทำพิธีเนี่ยจะนำเศียรพ่อแก่มาครอบที่ศีรษะนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลรวมถึงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับให้พ้นจากคุณไสยแล้วก็มนต์ดำ
อื ม เชื่อไหมฮะมีซุปตาอยู่ท่านหนึ่งเขาบูชาเศียรพ่อแก่มาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะอะไรคุณรู้ไหมฮะเพราะเขาสืบเชื้อสายมาจากลิเก
ครับ อืม
เชื่อไหมว่าพ่อแก่เนี่ยช่วยคุ้มครองให้เขาเนี่ยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุรอดตายเอาง่ายๆ
ฮะ
และที่สำคัญเนี่ย พ่อแก่ยังช่วยไล่คนไม่ดีออกจากชีวิตเขาอุ้ยเหมือนหลอกด่าตัวเองยังไงก็ไม่รู้เพราะคุณเนี่ยมีโอกาสร่วมงานพิธีกรกับเขาหลายต่อหลายรายการแต่คุณกระเด็นออกหมดเลยเพราะคุณเป็นคนชั่วไง
จริงเหรอฮะ ออกคุณบอกผมเป็นคนไม่ดีผมก็เลยต้องหลุดออกจากชีวิตเขา
ถูก พ่อแก่นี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 ่พ่อแก่ก็เลยขับไล่คุณออกจากชีวิตเขา
รวมถึงคุณด้วยหรือเปล่า
เพราะเราก็เคยทำพิธีกรกับเขาทั้งคู่
ถูกต้องนะฮะเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะฮะเราจะมามูกับเขานะครับกับคุณโกติเจริญพรอ่อนละไม้ครับ
อ่ะ
ของดีทีเด็ด เอาละครับตอนนี้คุณโกตินั่งอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ต้องถามคุณโกติอย่างนี้ในวงการบันเทิงของเราเนี่ยล่ำลือกันมากว่าพ่อแก่นะครับที่คุณโกตินับถืออยู่แล้วก็บูชาอยู่เนี่ยนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากๆคุณไม่ได้เศียรพ่อแก่เศียรนี้มาจากไหนครับ
ครับ ได้มาตอนเอ่อเล่นลิเกครับที่จังหวัดนครสวรรค์แต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าหนูเนี่ยรู้สึกว่าผูกพันกับพ่อแก่มาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
อืม
อืม
เล่นลิเกครั้งแรกตอนอายุเจ็ดขวบแล้วก็เวลาทำพิธีอะไรเงี้ยเราก็จะไหว้ไหว้ไหว้ก่อนลิเกเล่นแล้วก็ไหว้ไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออชีวิตหนึ่งถ้าสมมติว่าเราได้มีเศียรพ่อแก่เป็นของตัวเองก็คงจะดีเนาะ
อืม แล้วทำไมถึงได้ไปขอขอขอเศียรนี้มา
อืม
ไปขอเศียรนี้มาคือที่เขาทำพิธีที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าอยากมีเป็นของตัวเองหนูก็เดินเข้าไปขอพ่อพราหมณ์บอกว่าพ่อหนูอยากได้เศียรพ่อแก่
อืม
ไปบูชาที่บ้านสักเศียรหนึ่ง
นี่กี่ปีมาแล้วฮะเนี่ย
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบโอ้โหยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
อยู่กับหนูเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าอยู่ที่เขา
อยู่กับคนอื่นอีกนานแค่ไหน
มาอีกกี่ปีอืม
เคยได้ยินว่าพ่อแก่เนี่ยเศียรพ่อแก่เนี่ย เวลาจะมาเป็นของใครเนี่ยท่านจะเป็นคนเลือกเจ้าของเอง
เป็นคนเลือกเจ้าของอันนี้เป็นเรื่องแปลกนะลิเกเนี่ยลองดูว่า เวลามองพ่อแก่ที่อยู่หลังโรงลิเกเนี่ยแล้วอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าโปลิเกหรือว่าเจ้าของคณะเนี่ยลองดูว่าคนไหนหน้าเหมือนพ่อแก่คนนั้นใช่
เออ
ฮะ เดี๋ยวก่อนคุณจะบอกว่าเสียงนี้คล้ายๆคุณ
คือสังเกตว่าตอนแรกตอนแรกมาก็มีดั้งนะดั้งโด่งๆเดี๋ยวนี้ดั้งหายไปไหนเขามองไม่เห็นนะเขาจะดูยังไง โอ้โห
เขามองไม่เห็นหมายถึง
ตาตาพ่อ
ตาที่คุณบอกว่าละลายละลายไว้เนี่ยนะ
ใช่ หนูก็ อุ้ย หนูก็เลยบอก ครับพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปทำให้ก็เลยพาพ่อไปไปที่คนที่รู้จักในกรมศิลปากรแล้วก็ให้เขาเขาวาดวาดตาวาดหน้าให้พ่อใ
แล้วก็ตก
อ๋
ช่ครับ
โกะตั้งแต่ต้องถามโกะอย่างนี้
อ
คุณเชื่อว่าพ่อแก่องค์นี้ที่อยู่คู่บุญกับคุณมาเรื่อยๆทำให้เป็นโกะตีวันนี้ที่ดังเป็นซุปตาของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่คุณคิดว่าพ่อแก่เนี่ยมาอยู่กับคุณละ
หนูเป็นลูกพ่อแก่แล้วเวลาไปไปที่ไหนตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาแม่เขาไปดูดวงไปดูอะไรเงี้ย ก็จะมีคนทักตลอดว่าเออลูกเราเนี่ยเกิดมาพร้อมพ่อแก่ดูแลนะ
อืม
แล้วเวลาหนูดูหมอเขาก็จะมักจะพูดว่า
อืม
เออเราโชคดีนะมีผู้ใหญ่คุ้มครอง
อืม
มีคนแก่คุ้มครองตั้งแต่เด็ก
อืม
เป็นฤาษีตาไฟ
อืม
ครับ
อืมเออ
ตั้งแต่ได้ได้พ่อแก่องค์นี้มาเมื่อยี่สิบปีมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรเกิดขึ้นกับโกะบ้าง
เออหนึ่งหนูรอดตายเพราะหนูอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหนูเชื่อว่าหนูรอดตายเพราะพ่อหลายหลายครั้งสองครั้งที่จะจะเลยนะครับผมแล้วก็อีกสองครั้งที่หนูเคยบอกกับพ่อบอกพ่อหนูเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจคนง่าย
อ่าฮะ อ่า อ่า
ถ้าใครไม่ดีเนี่ยพ่อช่วยดูให้หนูด้วยนะอย่าให้มันอยู่กับหนู
อืม หันไปมองข้างๆคุณ
ให้มัน
ไม่ใช่ฉันยังเคยทำพิธีกรกับโกะแล้วฉันก็อยู่ยาวๆแต่บางคนเนี่ยมัน
ไม่รู้พ่อ
เออจริงๆ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหนูเนี่ยสรงน้ำพ่อแก่สรงน้ำพระทุกปีตอนสงกรานต์ทีนี้ลูกหลานเหลนโหลนเวลาสงก็สงโดนหูพ่อมั่งโดนตรงหน้าผากพ่อบ้างทีนี้ก็จางพอเริ่มจางจางจางแล้วแบบว่าตาเนี่ยละลายเหมือนเหมือนตาพ่อเหลือข้างเดียว
อืม อืม
แล้วก็หนูก็แบบก่อนออกจากบ้านนะพ่อไปทำงานนะพ่อนะไปทำงานกันนะดูแลปกปักรักษาคนในบ้านด้วยนะพ่อนะพ่อไปทำงานกับหนูไปก็จะชวนพ่อไปทำงานทุกวัน
ฮะ อืม
นะครับก็ มีหนูทำบุญบ้านนะครับแล้วก็ญาติทางฝั่งไหนก็ไม่รู้ญาติแบบไกลๆอ่ะมาถึงแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อ่าอ่าอ่า
มาถึงก็หลังจากพระสวดอะไรข้าแล้วก็ ร้อง
ฮะ
แล้วก็ล้มลงไป
ทำไมอ่ะ
พอพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทักเราหมดเลย อ่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยชวนพ่อไปทำงานเลยนะ เออแล้วก็ โอ๊ย
คือเมื่อก่อนก่อนออกจากบ้านจะไปทำงานจะต้องบอกพ่อไปทำงาน
พ่อไปทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งไม่
เหมือนเราลืมอ่ะเราไม่ได้ชวนเราไม่ได้อะไรเงี้ย หมากพลูน่ะถวายบ้างอย่าอย่าให้แม่ถวายอย่างเดียว
คือโกะต้องเป็นคนถวายเอง
อ่าพ่อน่ะเขาอยากกินจากมึงแล้วก็อะไรวะ
อืม
แล้วก็เราก็อึ้งดอกหนึ่งอึ้งมาแล้วดอกสองอึ้งมาแล้ว
มีดอกสามอีกเหรอ
เออแล้วบอกว่ามึงบอกให้เขาดูแลแม่มึงอ่ะปกปักรักษาแม่มึง
ทำพิธีกรมาหลายรายการแล้วมันก็ไม่อยู่
ไม่เกี่ยวอันนั้นอันนั้นเกี่ยวกับเจ้าของรายการเกี่ยวกับพวกแกที่ไหนล่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
คือมีสองเหตุการณ์ที่หนูรู้สึกว่าพ่อเหมือนกับ
เออ
สแกนคนไม่ดีให้กับเรา
คือยังไงฮะ
ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่า ตอนนั้นเข้ามากรุงเทพเป็นเช่าบ้านเดี่ยวแล้วก็เป็นแบบว่ามีมีมีคนใช้
อืม
นะครับผมแล้วก็มีผู้มีผู้จัดการพี่หมีถ้าใครรู้จักพี่หมีรู้จักไหมอ่า
พี่หมีเออพี่
รู้จักเลยที่มีรู้จัก
พี่หมีเนี่ยคือเขามีเด็ก ไม่ใช่เมียคนปัจจุบันนะ
เออเออเออ
เด็ก
อืม
แล้วแบบว่ามาหาที่บ้าน
อ่าฮะ
มาหาที่บ้านคือประตูประตูหน้าบ้านอ่ะหนูไม่ค่อยปิดเมื่อก่อนเนี้ยแต่จะล็อกในบ้าน
อืม อืม
ล็อกเป็นประตูลูกกรงเหล็กดัดอ่ะก็ล็อก เข้ามาเขาเดินเข้ามาในบ้านเดินเข้ามาเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เดินมาส่อง มาตอกประตูอันนี้เขาเล่าให้หนูฟังนะ
อ่า
แล้วก็เขาก็บอกว่าก็มีคนแก่ เป็นผู้ชายมาเปิดประตูให้
ฮะ
แต่งชุดขาวแก่เลย มาเปิดประตูให้แล้วก็บอกว่าอย่าเปิดไฟนะอย่าเปิดแอร์นะอย่าเปิดโทรทัศน์ไม่ต้องไปทำอะไรบ้านเขาเลยนะ
คือพูดด้วย
เออพูดด้วยอ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามา
อืม
แล้วคนแก่คนนั้นน่ะก็เดินหายเข้าไปในห้องครัว ไอ้ที่หนูตกใจคือ กุญแจเนี่ยมันมีแค่ของคนใช้
อืม
อืม
เขาออกไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยเขากลับมาทีหลังหนูแต่
เออ
อืม
หนูเนี่ยกลับมาก่อนหนูมีกุญแจบ้าน ก็กุญแจหน้าบ้านล็อกอยู่
อ่า
ทางเข้าบ้านทางเข้า